ไข่เจียวฟูทรงเครื่องกันนะคะ หรือเขาเรียกกันว่าไข่เจียวซูเฟ่นะคะ ตัวนี้เราก็จะแยกไข่แดงแล้วก็ไข่ขาวออกมานะคะ อันนี้จะใช้4ฟอง นะคะ ก็จะมีเครื่องปรุงนะคะ แล้วแต่เราจะใช้นะคะ ก็จะมีเกลือพริกไทยน้ำตาลทรายนะคะ มีกุ้งสับนิดนึงนะคะ มีต้นหอม แล้วเราก็จะทอดด้วยเนยหรือมาการีนนะคะ เดี๋ยวมาผสมไข่แดงก่อนนะคะ ก็จะปรุงรสนะคะ ไข่แดง เดี๋ยวจะปรุงรสในไข่แดงเลยนะคะ ใส่อะไรก่อนหลังได้หมดนะคะ จะใส่น้ำตาลทรายไปนะคะ ใส่พริกไทยป่นไป ใส่เกลือไปค่ะ ก็คนให้เข้ากัน ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาตีไข่ขาวนะคะ จะใช้ตะกร้อมือก็ได้นะคะ ถ้าใคร ดูแข็งแรงนะคะ ใช้ตะกร้อมือค่อยๆตีไปให้ฟูนะคะ อันนี้จะใช้เครื่องทุ่นแรงนิดนึงนะคะ ใช้ที่ตีแป้งนะคะ เดี๋ยวเราพักไว้นะคะ เราจะใช้เครื่องทุ่นแรงนะคะ ตี ค่ะ นะคะเราก็จะตีให้เป็นตั้งยอดอ่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราผสมกัน ผสมของไข่ขาวที่เราตีขึ้นฟูแล้วนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาผสมไข่แดง อีกนะคะ ไข่ขาวกับไข่แดงผสมกัน เดี๋ยวเราจะใส่กุ้งนะคะ ลงในไข่แดงก่อน คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมในไข่แดงนะคะ ใส่ในไข่ขาว ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็ตะล่อมให้เข้ากันนะคะ เราคนทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทอดในกระทะนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถึงขั้นตอนของการทอดนะคะ เราจะเปิดไฟอ่อนนะคะ ก็ใส่มาการีนลงไป เราก็จะใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ เราเกลี่ยหน้าให้ทุกอย่างเสมอกันแล้วนะคะ เราก็จะโรยต้นหอมนะคะ อันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะ แล้วแต่เรานะคะ เราจะใส่อะไรหรือผัก ชนิดอื่นอะไรได้หมดเลยนะคะ แล้วระหว่างที่รอเราก็ปิดฝาไว้นะคะ เนื่องจากมันใหญ่มากนะคะ ก็จะกลับยากนิดนึง ก็จะมีส่วนไหม้ส่วนอะไรของมันนะคะ เราก็พยายามเอาส่วนที่เป็นไข่ขาวตัวนี้นะคะ โดนไฟให้มากที่สุด นะคะ ค่อยๆกลับไปกลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะชิ้นใหญ่นะคะ ถ้าใครมีกระทะเล็กก็แนะนำให้แบ่งเป็น2ส่วนนะคะ พยายามกลับด้านนะคะ กลับด้านออกมานะคะ ถ้าชิ้นเล็กกว่านี้ก็จะสวยกว่านี้นะคะ ทำ มาอย่างนี้นะคะ แล้วเรารับประทานกับซอสพริกนะคะ หรือน้ำจิ้มไก่นะคะ หรือเบื้อเจียอะไรก็ได้ หรือรับประทาน เปล่าๆนะคะ มายองเนสอะไรก็ได้หมด เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นกันเลยนะคะ อันนี้เป็นไข่ชิ้นใหญ่นะคะ เราก็เลยหั่นครึ่งนะคะ หรือใครจะชอบใหญ่ชอบเล็กก็ตามแต่เราเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีส่วนที่เกรียมนิดนึงนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆ จะบอกว่ามันนิ่มมากนะคะ อันนี้เป็นของคาวนะคะ ใครจะทำเป็นของหวานก็ใส่กล้วยใส่อะไรไปก็ได้นะคะ ทำได้หลากหลายนะคะ ไม่มีอะไรตายตัว เดี๋ยวให้ดูชิ้นนะคะ นุ่มนิ่มมากเลยนะคะ เราก็ทาน อันนี้แม่ขุนทองจะทานกับซอสพริกนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่เจียวฟูทรงเครื่องนะคะ หรือไข่ซูเฟล่ ลองทำรับประทานดูนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ